น่าจะสนุกตื่นเต้นกว่านี้ครับ อันนี้เราเราเล่นกับบอทเราเล่นกับคอม ผมก็ลองเพิ่งลองเล่น เล่นพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เรา เพิ่งโหลดมาไม่นานเนี่ยครับ แล้วก็มาเล่นให้ดูกันเลย แต่ท่านผู้ชมชอบก็สามารถโหลดมาได้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Daddy ติดเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการเล่นไปเรื่อย อี พี ที่เจ็ดนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Hill Climb ทู ครับ เป็นเกมแข่งขัน รถนะครับ แล้วก็ การป้องกันในการไม่ให้รถเราคว่ำนะครับ แล้วก็แข่งกับคนอื่นๆนะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเล่นกันแบบไหน ส่วนวันนี้ครับนี่ผมเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วครับนี่ครับคอยรับของฟรีแล้วก็รับไปครับ แต่ว่ามันต้องดูโฆษณาเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับแต่นี่ครับผมเพิ่งได้มาครับสดๆร้อนๆครับถึงด่าน มอเตอร์ไซค์ครับเราก็ซื้อไปเลยตอนนี้ตังค์เหลือ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเล่นรถยนต์ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราไปเล่นมอเตอร์ไซค์กัน ไปครับ skip ไปไม่เอา มาครับมาดูกันเลยครับผม ไป นี่ครับมันจะมีปุ่มขวาเป็นคันเร่งนะครับ ปุ่มซ้ายเป็นเบรกครับ ถ้าสมมุติเราโดดจ้ำเนินเมื่อไหร่แล้วหน้าเราเชิดเนี่ยเราต้องกดเบรกกันอย่างนี้ครับแล้วก็เราคอยเก็บน้ำมันครับ ดูที่เกจน้ำมันตรงกลางนะครับ มันจะมีเกจน้ำมันอยู่แล้วเราก็ต้องเก็บเหรียญครับ ไว้อัพ ไว้อัพรถเราครับนี่โอ้โหรถมันเชิดดีจริงๆ โอ้โห เกือบคว่ำครับ เราต้องคอยกดเบรกครับเผลอไม่ได้ครับ เกมนี้เกมคลายเครียดครับสำหรับทุกเพศทุกวัยครับ ใครสนใจสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ไปครับไปครับอืม อืม โอ้เรียบร้อยครับ รถคว่ำครับ จบกันครับรถคว่ำโอเคครับ จบกันไปครับ ลองเล่นให้ดูนะ ผมก็จะไปเนี่ยครับ ครับครับนี่นี่นี่ เราก็มาเล่นกันเลยครับ เราจะเลือกรถอะไร เอาเป็นรถนี้แล้วกันเนาะ อัปเกรดแปดร้อยถ้าดูโฆษณาก็ได้อัปเกรดฟรีครับ เดี๋ยวเรามอไซค์กันไปเลยแล้วนะครับ ไปครับนี่ครับ แข่งกับอะไรเนี่ยโอ้โหสวิต แล้วก็อาหรับเอมิเรตเหรอ ไปครับไปสนครับ ไปครับสามสองหนึ่งครับ ไปกันได้ครับโอ้โห มอไซค์เรา โอ้โห ระดับไหนแล้วมอไซค์เรา นี่เนี่ย ตุ๊กตุ๊กครับ ไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ เวสป้า เวสป้า โอ้เวสป้าก็แรงได้นะครับน้องๆเนี่ย ตรงอย่างสวยครับ โอ้โห รถมันแรงจังเลย เฮ้ย รถมันมีโทโบด้วยเพื่อน โอ้เพื่อนๆครับ เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยอือ ที่สองเฉยครับ รถมันแรงจังเลย เดี๋ยวเราต้องไปอัพรถกันครับ สามสองหนึ่ง เราต้องไปขายชิ้นหน้า เราต้องชนะอือ แต่เราต้องระวังนะครับ ถ้าคว่ำก็คือจบเลยครับ แบบเกมที่แล้วเลยนะ แล้วเราก็ต้องลุ้นให้คู่ต่อสู้คว่ำครับ โอ้ยเวสป้าแรงโอ้ยกหน้ายกหน้า เราต้องคอยแตะเบรกนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเผลอนี่มีแต่คว่ำกับคว่ำนะครับแล้วแตะเบรกเยอะไปก็ไม่ได้นะครับหน้าทิ่มนะครับเราต้องแบบ พอดีพอดีโอ้เป็นไงเวสป้าที่หนึ่งยกหน้าเข้าเส้นชัยไปด้วยโอ้ยังหล่อเท่ครับน้องๆครับ ไปครับต่อครับ stage หนึ่งจะมีสามด่านนะครับไป แล้วก็จะสรุปกันครับว่าใครจะได้ที่หนึ่ง โอ้โหลงอย่างแรง ล้อไม่พังเลยวันนี้ ไปครับไปกันเรื่อยๆครับโอ้ เก็บน้ำมันนะครับเก็บน้ำมันเฮ้ยอย่าแซงนะพี่นะน้องเอ้ยอย่าแซง ตีคู่ดูดีดูดีดูดีสูสีครับนี่ครับเรียบร้อยครับยังไงก็เราก็ต้องที่หนึ่งนี่ครับ คุณจะมาเป็นที่หนึ่งไม่ได้นี่ครับแดดดี้ได้แปดแต้มครับได้ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม เปิดกล่องของขวัญกันหน่อยแล้ว ได้อะไรเอ่ยปรึ้งโอ้ย มีของเพียบครับของเพียบ ไปครับไปกันต่ออีกสักด่านแล้วกันเนาะ เป็นของแต่งไหนวะเนี่ย เราก็กดอัพนี้เลยน่าจะแรงกว่าครับ โอ้บูทนี่ครับร้อยห้าสิบครับใส่ไปเลยครับ สีสันตกแต่งร่างกายครับใส่เสื้อเปลี่ยนเสื้อใหม่หน่อยเพื่อความหล่อเท่ ไปครับไปทั้งอย่างนี้ครับ two one ไปครับ โอเคครับใครสนใจเกมนี้ก็อย่างที่บอกนะครับสามารถมาโหลดกันมาเล่นกันได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับเกมนี้ครับ ใครเครียดครับใครเครียดจากเกมไหนมาก็ลองมาโหลดเล่นดูครับฆ่าเวลาได้ครับสมมติรอนู่นรอนี่ก็เอาหยิบมาเล่นกันได้ครับแล้วเกมนี้จะมี rank ด้วยนะครับ ระดับโลกมี rank นู่น rank นี่ครับ เล่นเล่นไปอาจจะมีแบบการแข่งขันแบบ ชิงแชมป์กันได้ครับโอ้โหเข้าเส้นชัยหวุดหวิดครับแค่ปลายล้อ ลองดูครับอาจจะมี real time กันได้ครับ น่าจะสนุกตื่นเต้นกว่านี้ครับอันนี้เราเราเล่นกับบอทเราเล่นกับคอมผมว่าเราเพิ่งลองเล่นเล่นพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะครับเรา เพิ่งโหลดมาไม่นานเนี่ยครับแล้วก็มาเล่นให้ดูกันเลย แต่ท่านผู้ชมชอบก็สามารถโหลดมาได้ครับ ไปครับโอ้ยตกหลุมไปดิน้อง มันต้องเวสป้าครับเวสป้าโนหนึ่ง ไป โอ้ยจะตายน้ำตื้นไม่ได้นะครับ สองสนามไปแล้วสนามสุดท้ายครับก่อนจบ stage นี้ ไปดิ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับ น้ำตาจะไหล ได้ที่หนึ่งอยู่ดีครับโอ้ยังดีเราได้สองแชมป์มาก่อนเราได้ที่หนึ่ง ก็ เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับส่วนนี้ก็เป็นด่านครับด่านอีกเยอะแยะครับด่านมีสารพัดสารเพครับให้เพื่อนๆเล่นอีกมากมายนะครับ ก็นี่ครับแล้วก็ พวกรถเลิศก็น่าจะมีอีกเยอะให้เราเลือกใช้นะครับก็เพื่อนๆสนใจก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ก็วันนี้ครับช่อง Daddy Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ก็วันนี้ครับ Daddy Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ